ข้อคิดธรรมะดีๆ จากหนังสือฉลอง100 ปี ชาตกาลพระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ปีพุทธศักราช 2554 เสนอตอน ความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงเราจึงรู้ได้ ความเปลี่ยนแปลงก็คือชีวิต เมื่อเรารู้ว่าชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องช่วยให้มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันเรียบร้อย คนที่มีชีวิตตกต่ำไม่ว่าในแง่ใดๆ การงานย่อมตกต่ำลงไป การเงินการทองก็ตกต่ำลงไป ถ้าหากว่าเราพิจารณาให้รอบคอบ ศึกษาเรื่องชีวิตของบุคคลนั้นๆ แล้วเราจะพบความจริงได้ว่า ความตกต่ำเริ่มต้นด้วยความตกต่ำทางด้านจิตใจ คือจิตใจของเราตกต่ำก่อน ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา เป็นเครื่องคุ้มครองรักษาตนเมื่อไม่มีสติปัญญาคุ้มครองตน สิ่งต่างๆที่มากระทำก็ทำให้บุคคลนั้นขึ้นขึ้นลงลง อยู่ตลอดเวลาได้